สวัสดีครับ นี่คือวิดีโอบล็อกตอนที่ 605 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในวันนี้ครับ ผมต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นหัวเรื่องที่ตัวผมเองไม่ได้คล่อง หรือไม่ได้ชำนาญเท่ากับกูรูสายไอทีท่านอื่นครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ชำนาญหรือคล่องเนี่ย การที่เราจะสเปคฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เพื่อใช้สำหรับงานอะไรก็ตามในฝั่งของโปรดักชันไม่ว่าจะเป็นงานที่จัดขึ้นชั่วคราว หรือว่าอาจจะเป็นการติดตั้งถาวร มันก็มี cookbook ซึ่งไม่ได้มีความแตกต่างอะไรไปจากฝั่งของ Home Use Gaming หรืองาน Workstation อื่น ๆ เลยครับ เวลาที่ผมนำเสนอสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในส่วนงานต่างๆ เข้าไปให้ลูกค้าพิจารณาเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่ครับมักจะพอรู้อยู่แล้วว่าฮาร์ดแวร์แต่ละชิ้นเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร คืออย่างนี้ ลูกค้ารู้อยู่แล้วว่า CPU ยิ่งแรงก็ยิ่งเร็ว การ์ดจอยิ่งแรงก็ทำกราฟิกทำวิดีโอทำภาพนิ่งได้ง่ายมากขึ้นละเอียดมากขึ้นเร็วมากขึ้น Storage มีเยอะเก็บข้อมูลได้มากขึ้น แล้วแรมล่ะ มันทำอะไรได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาที่ผมนำเสนอสเปค จุดที่โดนตัดงบประมาณบ่อยที่สุดคือแรมครับ ไม่ใช่ CPU ไม่ใช่การ์ดจอ แรมนี่แหละครับ ไอ้แผงหนึ่งเนี่ยราคาไม่กี่พันเนี่ยโดนตัดสเปคบ่อยเหลือเกิน ซึ่งในวิดีโอบล็อกตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงความสำคัญของมัน และอย่างที่บอกไว้ข้างต้นครับ เราจะมาดูกันว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องใด ๆทำงานแบบเดียวกันในแรมขนาดต่างๆ มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันดับที่ 1 เลยครับ เราจะต้องมานั่งเรียนรู้ถึงหน้าที่ของแรมกันก่อนครับ คือ RAM หรือว่า Random Access Memory เนี่ยครับ ให้เราคิดว่ามันเหมือนกับคลังเอกสารขนาดใหญ่เป็นตู้เก็บเอกสาร ในชิปแต่ละชิปของ RAM เนี่ยครับ มันก็จะเหมือนกับมีตู้เก็บเอกสารเนี่ยเท่ากับจำนวนชิปที่อยู่บนแผง RAM นั่นเอง ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีจำนวนชิปเยอะ หรือว่าแรมเนี่ยมันมีความจุเยอะมีขนาดใหญ่มากเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยมีชั้นวางหนังสือ หรือว่าชั้นเก็บเอกสารเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยครับ ทีนี้เนี่ยครับเวลาที่เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันกำลังทำงานให้เราอยู่ตามออเดอร์ที่เราสั่งการลงไป เช่นว่าเราเปิดไฟล์ เปิดเว็บเบราว์เซอร์เปิด stream หนัง หรือว่าอาจจะดูไฟล์ต่างๆ ที่อาจจะต้องใช้ความประมวลผลสูงมากๆ หรือว่าใช้ข้อมูลเยอะมากๆเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาเก็บลงไปในแรมครับ แล้วก็เวลาที่ต้องใช้ค่อยไปดึงออกมา อันดับต่อไปครับคือเรื่องของ speed ครับ Speed เนี่ยครับเป็นเลข 4 หลักอย่างในกรณีนี้เนี่ยก็คือเป็น PC 3200 นะครับ ก็ 3,200 เมกะเฮิรตซ์ speed ตรงนี้เนี่ยครับมันกำลังพูดถึงทางเดินที่คนเก็บเอกสารหรือคนหาเอกสารเนี่ยจะเดินไปเดินมาครับ ในแผง 1 แผงเนี่ยมีทางเดินเลนกว้างขนาดไหน ถ้าเกิดว่าเลนกว้างมากเนี่ยมันก็ทำให้การส่งผ่านข้อมูลหรือว่าการรับส่งเอกสารต่างๆเนี่ยไม่ต้องรอคิวกันนาน ไม่ต้องรอกันมากมาย เขาหาเจอเขาก็ส่งให้คุณ คุณเปิดซอฟต์แวร์เปิดหน้าอะไรขึ้นมา มันก็ดึงข้อมูลออกมาจากแรมให้เลยนั่นเองครับ และเรื่องสุดท้ายครับสำหรับแรมก็คือ CL หรือว่า latency นั่นเองครับ มันคือความเร็วที่คนหาเอกสารเนี่ยเขาจะเอาเอกสารไปเก็บแล้วก็หากลับมาให้คุณ มันช้ามันเร็วขนาดไหน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับมันมักจะสอดคล้องกับจำนวนชิปเม็ดแรมที่อยู่บนแผงนั่นเองครับ แค่นี้แหละครับสำหรับคนที่เอาเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยไปใช้ในงานโปรดักชันในฝั่งของงานภาพงานเสียงงานตัดต่องานกราฟิกเนี่ยไม่ค่อยจะเป็นปัญหาเท่าไหร่ในเรื่องของ latency แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปอยู่ในฝั่งที่ต้อง render ตลอดเวลาเช่น gaming หรือว่า Workstation ซึ่งมีการซิมตลอดเวลาแล้วก็ต้องมีการเขียนคำสั่งที่ต้องประมวลผลตลอดเวลาเนี่ยการที่เราจะเลือกแรมที่มีค่า CL ต่ำๆเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆนะครับมันเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวเชียว และนี่แหละครับก็คือเรื่องของแรมครับไม่ได้มีอะไรมากมาย อันดับต่อไปครับเราจะต้องมานั่งรู้กันครับว่าเราควรใช้แรมเท่าไหร่ถึงจะพอ วิธีที่ดีที่สุดครับก็คือเราต้องร่างออกมาครับว่าเราจะใช้ซอฟต์แวร์อะไรบ้างกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น แล้วเราไปดูเลยครับว่าในนั้นเนี่ยซอฟต์แวร์ตัวใดแดกทรัพยากรระบบเยอะที่สุด แล้วเราเริ่มพิจารณาจาก System Requirement ของมันครับ อย่างกรณีของเครื่อง HP ตรงนี้เนี่ยครับซึ่งผมสั่งต่อสำเร็จมาเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดแล้วในตระกูลของมัน มันมีแรมมาให้ 16 กิกะไบต์ครับ ซึ่ง 16 กิกะไบต์ตรงนี้เนี่ยหลายคนคงจะบอกว่าหูเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเราเนี่ยพิจารณาจากซอฟต์แวร์ที่กินสเปคเครื่องเยอะที่สุดนั่นก็คือ DaVinci Resolve เราจะเห็นเลยครับว่าในตารางของมันเนี่ยจะมี 2 ส่วนครับตามรูปเลยครับ ส่วนที่1เนี่ยเขาจะเขียนเลยครับว่า minimum system requirement ส่วนที่ 2 ครับ มันจะเขียนไว้ว่า recommend system requirement สองส่วนนี้มีความแตกต่างกันนะครับ แบบที่ 1 ครับก็คือ minimum system requirement เนี่ยมันจะเป็นสเปคต่ำสุดที่ซอฟต์แวร์ตัวนี้สามารถพอทำงานได้ เวลาที่ผมเนี่ยเจอลูกค้ามาพูดถึงคำว่า minimum system requirement แล้วต้องการให้มันเป็นสเปคตามนี้ ผมบอกลูกค้าทันทีเลยครับว่า ถ้าคุณซื้อตามนี้ แน่นอนครับว่าของมาส่งได้ turn คืนอย่างแน่นอน ไม่มีทางใช้งานในงานที่ซีเรียสมากๆได้ เพราะว่ามันเป็นแค่สเปคที่ทำให้ซอฟต์แวร์เหล่านี้เนี่ยแค่สามารถทำงานได้เท่านั้น อันดับที่ 2 ครับก็คือ recommend ครับ recommend เนี่ยเป็นสเปคที่ผู้ผลิตซอฟต์แวร์เขาได้บอกมาครับว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีสเปคตามนี้ มันจะสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น เพราะมันคือค่าสเปคแนะนำนั่นเองครับ ตอนนี้เราก็รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ตรงนี้ของผมเนี่ยมันสามารถทำงานได้ 100%เพราะว่ามัน meet อยู่กับ recommend system requirement ผมทำ 1080 สบายๆ ชิวๆครับ แต่ทีนี้หลายคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้สเปคซึ่งเป็น minimum system requirement เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยไปถอดแรมแถวหนึ่งครับ ออกมาจากเครื่องเครื่องนี้ครับ เพื่อให้มันเหลือ memory หรือแรมในเครื่องแค่8กิกเท่านั้น เรามาดูผลกันเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ คือการจำกัดการใช้แรมของซอฟต์แวร์ DaVinci Resolve ครับ ซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 75%ของความจุแรมทั้งหมด ทีนี้เนี่ยครับ มันก็จะใช้งานสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 5.8 หรือว่าประมาณ 6 กิกนั่นเอง เพราะว่าแรมเนี่ยมันเต็ม 100%ที่ 8 กิกใช่ไหมครับ มันก็จะเหลือสวยๆครับอยู่ที่ประมาณ 2 กิกอ่ะก็คือต่ำกว่า 2 กิกหน่อยๆ เพื่อที่ให้งานต่างๆในเครื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Hardware Reserve ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ตัวอื่นใน background สามารถทำงานได้นั่นเองครับ เวลาที่ผมเนี่ยเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาติดต่อกันครับประมาณ 6 หรือ 7 โปรเจกต์แล้วเราก็สลับไปมา seek ไป seek มาเนี่ยครับเราก็จะเห็นเลยว่ามันก็ใช้เวลาในการโหลดคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับ ในบางโปรเจกต์ไฟล์เนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันมีการใช้คลิปวิดีโอเนี่ยสลับไปสลับมาตัดไปตัดมาในช่วงเวลาต่างๆ เยอะแยะก่ายกองเต็มไปหมด มันก็มีหน่วงบ้างอะไรบ้างครับ แต่มันก็ยังพอใช้ได้นะครับ ทีนี้ครับ ในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลัง seek โปรเจกต์อยู่เนี่ยแล้วก็ลองกด play ให้มันเล่นไปเล่นมาดู แม้ว่าภาพเนี่ยที่มันขึ้นอยู่ในหน้าจอ preview เนี่ยมันจะลื่นไหลใช้ได้ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยมาพิจารณาการใช้แรมในตัว Resource Monitor คุณจะเห็นเลยครับว่าแรมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันถูกใช้ไปโดยเฉลี่ยประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ มันก็อาจจะดูเหมือนโอ้ยเหลืออีกเยอะนะเหลืออีกตั้ง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30%โอ้ยคุณโตมาพูดอะไรเนี่ย 8 กิกก็พอ คุณอย่าลืมนะครับว่าผมได้ตั้งให้ DaVinci Resolve เนี่ย limit การใช้แรมสูงสุดที่ 6.8 กิกนะครับ นั่นหมายความว่าขณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่ครับ DaVinci Resolve ใช้แรมไปเกือบจะหมดแล้วนั่นเองครับ และแน่นอนล่ะครับว่าเมื่อเราเนี่ยขยับมาดูอีกหน้าหนึ่งครับ หน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่คุณมึนหัวหน่อย มันจะมีชื่อว่า pagefile.sys ไอ้ pagefile.sys เนี่ยครับ มันมีหน้าที่เหมือนกับเป็นเขื่อนฉุกเฉิน ซึ่งอยู่ใน hard disk drive หรือว่าอาจจะอยู่ใน SSD เวลาที่ RAM เนี่ยมันเริ่มจะเต็ม Windows เนี่ยจะตัดสินใจส่งข้อมูลบางอย่างครับ มาเก็บเอาไว้ในฮาร์ดดิสก์เผื่อเรียกเหมือนกับแรมนั่นเองครับ มันก็เหมือนกับเป็นแหล่งสำรองของการเก็บข้อมูล หรือว่าอาจจะเป็นตู้เอกสารสำรองที่ใช้เวลาในการเดินทางไปถึงมากกว่า ใช้เวลาในการหาข้อมูลหรือเก็บข้อมูลมากกว่านั่นเองครับ เราก็จะเห็นเลยครับว่า pagefile.sys เนี่ยของเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ครับ เวลาที่ผมใช้แรมแค่8กิกเนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า 10%ก็อยู่ที่ประมาณ 7 หรือ 8 ได้นะครับ ต่อจากนี้ครับผมก็จะลอง render วิดีโอบล็อกขึ้นมาสักตอนครับเป็น Full HD แต่ว่าไฟล์ที่ผมจะ render เนี่ยครับ มันจะมีการตัด multicam สลับไปมาเยอะแยะมากมายก่ายกองแล้วก็ถี่มากๆ มันทำให้จำเป็นจะต้อง seek ไป seek มาครับ ใช้พื้นที่ในแรมเยอะพอสมควร แต่ก่อนหน้าที่ผมจะทำได้ครับ มัน hang ครับ ตามรูปเลยครับ มัน hang ไปทั้งหมด 3-4 ครั้งหลังจากที่ผมเนี่ย seek ไป seek มาคือขยับไปขยับมาดูนู่นดูนี่preview ไปสักพักหนึ่งแม่งค้างเฉยเลยครับ พอเราบังคับปิดแล้วเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะคืนแรมกลับเข้าสู่ระบบ แต่ผมเปิดซอฟต์แวร์ DaVinci Resolve กลับขึ้นมาไม่ได้ต้องบูตใหม่ทุกครั้งเลยครับ ซึ่งกว่าที่เราเนี่ยจะอยู่ในจุดที่มันเริ่มเสถียรได้เนี่ยก็คืออยู่นิ่ง ๆ เลยครับ ไม่เล่นไม่อะไรทั้งนั้นไปสักประมาณ 2-3 นาทีแล้วค่อยลอง render ไฟล์นะครับ ขณะที่ render ไฟล์ขึ้นมาเนี่ยครับ ความน่าสนใจมันโผล่ขึ้นมาครับ นั่นก็คือ เมื่อเราพิจารณาในหน้า Resource Monitor เนี่ยหรือว่า Task Manager เราจะเห็นเลยครับว่ามันกินแรมไปถึง 90%ซึ่งสูงมากและใกล้ขีดจำกัดเข้าไปทุกทีทุกทีครับ และใน page file.sys เนี่ยซึ่งเป็นแหล่งสำรองในการเก็บข้อมูลจากแรมอีกทีหนึ่งในกรณีที่แรมมันกำลังจะหมดเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกครับ เพิ่มขึ้นเลย 10%ไปอีก ซึ่งตรงนี้เนี่ยครับเป็นจุดสังเกตอย่างชัดเจนเลยครับว่าแรมเนี่ยมันไม่พอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดแรมมันพอเนี่ย pagefile.sys มันจะต้องคงที่ครับ มันไม่ควรที่จะโดดขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับ อีกอย่างครับอย่างสุดท้ายครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณครับที่ทำให้ผมรู้ว่าแรมไม่พอแล้วนั่นก็คือ ขณะที่กำลัง render อยู่เนี่ย บางครั้งครับผมต้องการ screenshot หรือว่า capture หน้าจอหน้าต่างต่างๆ เพื่อเอามาเก็บเป็นข้อมูล เวลาที่ผมสลับหน้าต่างไปมามันหน่วงครับ บางทีคลิกลงไปแล้วเนี่ยกว่ามันจะมาก็ใช้เวลานานพอสมควร อย่างตามคลิปนี้เนี่ยครับผมแค่เปลี่ยนแท็บในหน้า Task Manager ยังช้ายังต้องรอเลยครับ และคุณจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่าตรง DaVinci Resolve เนี่ยมันขึ้นขีดแดงอยู่ เขียนคำว่า very high นะครับ เราก็จะเห็นแล้วครับว่า8 GB เนี่ยมันก็ส่งผลต่อความเสถียรของระบบ pagefile.sys เนี่ยมีการเขียนเข้ามาครับ เพราะว่าแรมเนี่ยไม่พอ มีความหน่วงประมาณหนึ่งหลายคนคงจะถามครับว่า แล้วเวลาที่ใช้สำหรับ render ไฟล์นี้ล่ะ อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 18 นาที 30 วินะครับ 18 นาที 30 วิ ให้เราจำตัวเลขนี้เอาไว้ก่อนครับ เมื่อผมใส่แรมอีกแถวกลับเข้าไปให้มันทำงานที่ 16 กิกะไบต์ ในซอฟต์แวร์ DaVinci Resolve เนี่ยครับ allocate 75%เท่าเดิม มันก็จะใช้แรมสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 12 กิกะไบต์หรือว่า 11.8 กิกตามที่คุณเห็นในรูปนั่นเองครับ แต่ว่าด้วยความแปลกใจของผมครับ เวลาที่ผม seek ไฟล์ไปมาขยับไปมาเนี่ย ความเร็วความช้าเนี่ยไม่ค่อยต่างกับ8กิกเลย เป็นอะไรที่แปลกพอสมควรครับ แต่ว่าก็โอเคแหละ แสดงว่า Resolve เนี่ยมันบริหารเรื่องของการเก็บข้อมูลลงแรมเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ เวลาที่ลองเล่นภาพหรือว่ากด play เนี่ยครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรสลักสำคัญครับ มันก็ไม่ได้drop อะไร มันก็ไม่ได้กระตุกอะไรเท่าไหร่นักนะครับ ชิลๆสบายๆครับ เมื่อเราดูที่ page file .sys ครับ มันมีความคงที่ครับต่ำกว่า 10%แต่ว่ามันต่ำกว่าขณะที่ผมเนี่ยใช้แรมแค่8กิกอีกนะครับ เมื่อเราพิจารณากันต่อครับใน Task Manager หรือว่า Resource Monitor จะเห็นเลยครับว่าขณะที่ผมเนี่ยกำลัง seek ไฟล์ไปมาข้ามไปข้ามมาระหว่างโปรเจกต์ มันก็จะใช้แรมประมาณ 55-65%ครับ ซึ่งเป็นอัตราส่วนที่น้อยกว่าขณะที่ผมใส่ลงไปแค่8กิก ก็แน่นอนแหละครับว่าความจุเยอะกว่า มันก็ใช้เป็นอัตราส่วนน้อยกว่า เป็นเรื่องปกติมาก แต่อย่างไรก็ตามครับ อย่างไรก็ตาม คุณจะเห็นเลยครับว่าอัตราส่วนตรงนี้เนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจาก8กิกเท่าไหร่นัก 5%อย่างเงี้ย คือมันแทบจะเป็น margin of error แล้ว มันคืออะไร คืออย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่าซอฟต์แวร์อย่าง DaVinci Resolve เนี่ย เมื่อมันเห็นว่ามีแรมให้มันใช้ได้เยอะ มันก็จะเก็บข้อมูลลงแรมเยอะครับ เพื่อที่ว่าเวลาที่ผมเนี่ย recon นู่นนี่นั่นขึ้นมา มันก็ทำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนั่นเอง ส่วนเรื่องของความเสถียรซอฟต์แวร์เนี่ยครับ ไม่มีอาการ hang ไม่มีอาการค้างอะไรให้เห็นเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ตามปกติดีเมาส์เลื่อนไปเลื่อนมาขณะที่ผมเนี่ยกำลัง play ดูนู่นดูนี่อยู่ ผมก็สามารถเปิด Google Chrome ดูเว็บไซต์ดูนู่นดูนี่ได้ด้วยครับ พร้อมกันเลยครับ ชิลๆสบายๆครับ อันดับต่อไปครับก็คือเมื่อเราเริ่ม render ครับ เริ่ม render ในเวลาที่เราเนี่ยมีแรมอยู่ที่ 16 กิกะไบต์เยอะกว่าของเดิม 1 เท่าตัว มันก็จะมีค่าขึ้นมาดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 ครับ pagefile.sys ไม่ขยับเลยครับ อยู่เท่าเดิมครับ เหมือนกับตอนที่ผม seek ไฟล์ไปมาแล้วกด play นู่นนี่นั่น นั่นหมายความว่าขณะนี้แรมพอแล้วครับ ขณะที่กำลัง render อยู่เนี่ยครับ เราใช้แรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เป็น 90%เหมือนกับตอนที่เราใช้แค่8กิกแล้ว และมันก็รันได้อย่างสบายๆ ผมสามารถเปิด Google Chrome ได้ครับ อัดภาพหน้าจอเก็บภาพหน้าจอได้สบายๆ โดยที่ไม่ต้องกลัวเรื่องอาการหน่วงเลย สลับหน้าต่างไปมาระหว่างแอปก็ทำได้สบายๆ เช่นเดียวกันครับ ไม่หน่วง ไม่อืด ไม่มีความเสียวเลยครับว่ามันจะน็อก มันจะค้าง มันจะ crash แล้วต้องเริ่มใหม่นะครับ และสำหรับคนที่สงสัยครับว่า Render เนี่ยเสร็จเร็วกว่าตอนที่ใช้8กิกไหมคำตอบคือเร็วกว่าครับ Render ขณะที่เราใช้แรมประมาณ 16 กิกะไบต์เนี่ยเสร็จภายใน 17 นาที 49 วินาทีครับ จากผลทดสอบตรงนี้เนี่ยครับ โดยใช้ DaVinci Resolve เนี่ยเราจะเห็นเลยว่า การที่เราเพิ่มแรมขึ้นจาก Minimum System Requirement ไปยัง Recommend System Requirement เนี่ยมันทำให้ซอฟต์แวร์มันทำงานได้อย่างเสถียรมากขึ้นครับ ซึ่งมันให้ความสำคัญมากกว่า speed speed เนี่ยคือผลพลอยได้ ถ้าเกิดเราต้องการการประมวลผลที่เร็ว แรมไม่ใช่คำตอบครับ CPU กับการ์ดจอคือคำตอบนั่นเองครับ ทีนี้หลายคนก็คงจะคิดว่า จบแล้ว รู้เรื่องละ ใช่ปะแต่อย่างไรก็ตามครับ ผมมีแรม 32 กิกมา คู่หนึ่ง ตอนที่ผมเนี่ยได้ทดสอบตอนใส่แรม 16 กิกะไบต์ลงไป ผมรู้สึกแล้วครับว่าสำหรับงานที่ผมทำอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันพอครับ มันสบายครับ ไม่ได้มีอาการหน่วงอะไรเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยทำงานได้เป็นปกติดีทุกอย่าง แต่เนี่ยครับ การที่ผมซื้ออันนี้มามันคือความเซียนหรือความเงี่ยนส่วนตัวเลยนะครับ ผมอยากจะรู้มากเลยครับว่าถ้าผมอัพแรมให้มีความจุสูงกว่า recommend system requirement มันจะทำให้ผมเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นอย่างไรบ้าง และที่สำคัญคือกูได้ชุดนี้มาในราคาที่ถูกกว่าตลาดประมาณหนึ่งด้วยนะฮะ ก็เหลืองหน่อยแต่ว่าก็ใช้งานได้ครับ ดังนั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเมื่อเปลี่ยนลงไปเป็น 32 กิกแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นคือกูยังไม่ได้ลองเลยนะครับ ขอลองก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับ ผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือเมื่อผมอัพแรมจาก 16 กิกะไบต์ขึ้นไปเป็น 32 กิกะไบต์เวลาที่ DaVinci Resolve เนี่ยตั้ง limit เอาไว้ที่ 75%มันก็จะได้ประมาณ 23.8 กิกะไบต์หรือว่า 24 โดยประมาณนั่นเองนะครับ เวลาที่ผม seek ไฟล์ไปมาครับ แล้วก็กด play เพื่อดูความ smooth เนี่ยบอกตามตรงเลยครับว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรจาก 16 กิกะไบต์เลยแม้แต่น้อยครับ ไม่มี frame drop ความ smooth เหมือนเดิมครับ การเลือกดู sample ต่างๆเนี่ยใช้ความเร็วเท่าเดิม เมื่อเทียบกับ 16 กิกะไบต์เลยทีเดียวครับ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าในเรื่องของการใช้งานทั่วไป เราจะไม่สังเกตเห็นความแตกต่างเลยนะครับ อันดับต่อไปครับ ในขณะที่ผม seek ไฟล์ไปมาเนี่ยเราจะใช้แรมไปประมาณ 30%ซึ่งเป็นอัตราส่วนครึ่งหนึ่งครับ จากที่เราใช้เป็นประจำในช่วง 16 กิกะไบต์นั่นเองครับ คือมันลดลงมาเนี่ยเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงตามอัตราส่วนแรมที่เพิ่มขึ้นเลยนั่นเอง ซึ่งถือว่ามันก็ค่อนข้างคงที่ดีนะครับ คงเส้นคงวาดี แต่ว่า page file .sys เนี่ยครับ ซึ่งเป็นไฟล์ที่เอาไว้ใช้สำหรับเก็บข้อมูลสำรองจากแรมเวลาที่แรมเนี่ยมีโอกาสจะเต็ม 0%ครับ นิ่งกริบครับ ไม่วิ่งไปไหนเลยครับ นั่นแปลว่าแรมเกินอยู่นะครับ เกินสเปคความต้องการไปเยอะแยะเลย และเมื่อผม render ไฟล์ครับ ซึ่งเป็นไฟล์เดิมเนี่ย ก็เห็นเลยครับว่าไอ้ page file .sys เนี่ยมันก็ 0%อยู่เหมือนเดิมครับ มันเป็นตัวบ่งบอกชั้นดีเลยครับว่าขนาดนี้แรมแม่งเหลือใช้จริง ๆ นะครับ มีเยอะมากๆเลยครับ เกินความต้องการของซอฟต์แวร์ไปเยอะมาก และเมื่อเราพิจารณาจาก Resource Monitor หรือว่า Task Manager เนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่า RAM เนี่ยมีการใช้งานเพียงแค่ประมาณ 34-36%โดยเฉลี่ยเท่านั้นเองครับ แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยถือว่าเป็น margin of error ครับ เมื่อเทียบกับ 16 GB ก็คือมันต่างกันแค่ประมาณ 30 วิเท่านั้น ผมถือว่าเป็นความคลาดเคลื่อนทั่วไปที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ มันจบภายใน 18 นาที 3 วินาทีครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นเจ้าของโครงการแล้วคุณให้ผมเข้าไปออกแบบสเปคให้ แล้วผมแนะนำสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มัน meet recommend system requirement ของซอฟต์แวร์ที่ใช้ทรัพยากรเครื่องสูงสุด อย่าได้ตัดงบผมเลยครับ ขอร้องเถอะครับ คุณจะเห็นเลยใช่ไหมครับว่า เวลาที่เราเนี่ยใช้เครื่องแค่ minimum system requirement มันจะเอ๋อได้บ้างหน่วงได้บ้างโอกาสชิบหายเนี่ยมันมีเยอะครับ แต่เมื่อเราขยับมาอยู่ในฝั่งของ recommend เนี่ยมันสบายครับ มันทำงานชิลๆครับ เครื่องเสถียรมากๆเลยด้วยซ้ำและที่สำคัญเลยครับสำหรับคนที่ยังมึนเรื่องแรมอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ช่วยในเรื่องของความเร็วในการประมวลผลเลยนะครับ มันเป็นแค่แหล่งเก็บข้อมูลที่เครื่องคอมพิวเตอร์จะเรียกใช้ขึ้นมาบ่อยๆ มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามครับ มันก็ยังมีโอกาสอยู่พอสมควรนะครับที่ผมจะแนะนำสเปคที่มีแรมเยอะกว่า recommend system requirement สมมุติครับว่า workflow ของคุณเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดซอฟต์แวร์ขึ้นมาพร้อมๆ กันหลายซอฟต์แวร์ และหนึ่งในนั้นคือซอฟต์แวร์ที่กินทรัพยากรเครื่องสูงสุด ถ้าเป็นทรงนั้นเนี่ยครับ แล้วซอฟต์แวร์ตัวนั้นเนี่ยมันไม่สามารถจำกัดระยะของแรมที่เราจะ allocate ให้มันใช้ได้เหมือนกับ DaVinci Resolve มันแดกหมดเลยนะครับ มันจึงเป็นสาเหตุครับว่าถ้าเกิดผมมองเห็นแล้วว่า Workflow ของคุณต้องใช้แอปหรือซอฟต์แวร์พร้อมกันมากกว่า 1 ตัวในเวลาเดียวกัน ผมจะใส่แรมเข้าไปเพิ่มขึ้นไปอีกครับ อาจจะเพิ่มขึ้นไปประมาณ 25%หรือเพิ่มขึ้นไปอีก 1 เท่าตัวก็ได้ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยในฝั่งของ production เกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยนะครับ เช่นว่ามีลูกค้าบางคนเนี่ยใช้ซอฟต์แวร์ Run Q ซึ่งมันเล่นได้ทั้งภาพและเสียงในเวลาเดียวกัน แต่เวลาที่มันจะเล่นภาพเนี่ยมันดันไปโหลด Engine ซึ่งมาจากแอปพลิเคชันตัวอื่น อันนั้นล่ะครับก็คือเป็น 2 แอปแล้วนะครับในเวลาเดียวกัน มันจำเป็นจะต้องใช้แรมเผื่อขึ้นไปครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับมันก็อยู่ที่งบประมาณของคุณด้วยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะ stand alone ใช้แค่แอปเดียวในเวลาเดียวกัน Minimum System Requirement อย่าไปใช้ครับ คุณใช้แค่ Recommend ครับ ใช้ Recommend เท่านั้นนะครับ อย่าได้ตัดงบคนที่เสนอสเปคเลยครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่จบง่ายๆครับ จบแล้วครับ <laughs> แต่สำหรับวิดีโอบล็อกตอนนี้จบจริงครับ <laughs> ดังนั้นครับ แรมเนี่ยมีเยอะเกินไป overhead เยอะๆ มันก็ไม่คุ้มค่า แต่ถ้าเกิดว่ามีน้อยเกินไปเครื่องก็ไม่เสถียร มันเหมือนกับเป็นแหล่งเก็บข้อมูลที่คอมพิวเตอร์ใช้บ่อยแค่นั้นเองครับ ไม่ได้ช่วยคุณในเรื่องของความเร็วเลยแม้แต่น้อยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ